หลุดแนวรับ M5 นะคะ มาทะลุขึ้นไปเลย 6,000 และ 6,000 ไปเลย M1 พุ่งขึ้นไปเลย เปลี่ยนชั่วโมง อ้าวทะลุได้ 8,000 แล้ว 8,000 หมื่นหรือยังอ้าว เอาเลย เอาเงิน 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 เดี๋ยวรออุ้ยมันไปเจอต้าน M1 จะทะลุขึ้นไหม เจอต้าน M1 อุ้ยไปแล้วไปแล้วปิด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  สู้สู้อันนี้เป็นพอร์ตสับของโค้ชน้องแป้งนะคะ1,000 บาทได้เงิน 10,000 บาทค่ะ อุ้ยทำไมปิดเมื่อกี้คือทะลุขึ้น M1 นะคะ เมื่อกี้เรามาปิดที่ต้าน M1 นะคะที่ 1,000 ก็สามารถทำกำไรได้ค่ะ ถ้าเรารู้ว่าจุดไหนควรเข้า เพราะว่าโค้ชน้องแป้งเข้าที่แนวรับ M5 นะคะ ไม่หลุดมา backtest หลายรอบแล้วนะคะ ก็เลยเข้าที่แนวรับ M5 ค่ะ ทำกำไร 1,000 ทำกำไรได้ 10,000 บาท